เปิดอยู่ เก้าหมื่นแปดพัน เหมาะสำหรับทำมาค้าขาย เหมาะที่สุดพอดีพอดี
ครับ
มีข้อให้ด้วย สองห้าหก ซื้อใช้ซื้อได้ครับเอาไปใช้งานครับ
โอ้
อย่าเครียดครับ โคตรถูกเลยแสนหนึ่งหมื่น
รับไปเลย
ดีแม็ก ห้าหมื่น บาท เก็บงานนิดหน่อยนะครับ โอเคเลย
วิ่งผลไม้สบายๆเลย ได้แล้วเนี่ย
เอาไปบรรทุกฟาง หรือว่าลื้อออกไปก็ได้ ชั่งกิโลขาย เนี่ยหก
ไอเทคแล้วไอเทคแล้ว
หกหมื่นแปด รู้ไว้ก่อนเลยว่าหนึ่งเฮ้ย
ส่วนต่างเยอะเลย
เราซื้อได้ถูกเยอะนะครับซื้อไปใช้นี่โคตรคุ้มเลยนะ
อืม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับครับสวัสดีครับ
ต้นสวัสดีครับ
ขอต้อนรับครับทุกท่านเข้าสู่เพจสยามอินเตอร์ประมูลครับ
ครับ
ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ครับ ไปดูแถวแรกดีกว่า อันนี้ก็สวยนะครับ
อ่ะมา
แน่นอนเบิร์ดปี ยี่สิบสาม แน่นอนคันนี้สีนี้แน่นอนนะครับ
จ้ะใช่
ตัวนี้ซึ่งเป็นตัว X Series นะครับ เอาราคาเปิดเลยไม่เกิน สี่แสนห้าหมื่น เชื่อไหมป้ายแดงนี่เกือบ
นี่
แปดแสน
แค่หนึ่งปีหายไปกับครึ่งหนึ่ง
ใช่ อันนี้เลขไมล์มั่นใจเลยคันนี้ไม่ถึงห้าหมื่น
ครับ
แน่นอนนะครับ
ใช่
สภาพสวยนะครับ
ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยมั้ง
อันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ครับ อย่าง D-Max X Series อย่างเงี้ยเปิดอยู่
อ่า
สองแสนหนึ่งหมื่น
ใช่ครับ
เนี่ยครับ สองแสนหนึ่งหมื่น Highlander อันนี้เป็นหน้าเก่าเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับอันนี้แหลมไม่เยอะ
ครับ
ถ้าแหลมเยอะมันจะเป็น หนึ่งจุดเก้า มันจะเอียงขึ้นแบบนี้ อ่า อันนี้ถือว่าเป็นปี สิบสาม แบบนี้ เห็นไหมอ่า
ใช่
นี่นี่ไม่
อันนี้ก็จะมาเป็นอีกตัวหนึ่ง
คันเนี้ย อ่า ถ้าหลัง สิบห้า มันจะเป็นหน้านี้
ครับ
เห็นไหมครับ มันจะเป็นสามเหลี่ยมเลยแต่ก็ราคานี้ถือว่าโคตรถูกเลยนะครับ
จ้ะ ถูกแล้ว
อันนี้ตัว S โอ้โหคันเกียร์เหมือนคันโยกเครื่องบิน
เท่
มันเป็นตัวโลคือตัว S นะครับเขาก็ไปใส่สเกิร์ตแต่งเป็น
เริ่มต้น
X Series ได้เหมือนกันนะครับ
อ่า ได้
เพียงแต่ว่าข้างในเนี่ยมันปรับแต่งกันได้
Okay.
แต่ว่าคอนโซลคอนโซลมันจะไม่เหมือนนะครับ
ใช่
ด้านนอกเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแต่งสวยนะครับ
ล้อ
อีซูซุตัวนี้แต่งสวยทุกรุ่นครับอ่ะคันนี้เพลาลอยหรือเปล่า ไม่ใช่เพลาลอยนะครับ เปิดอยู่ เก้าหมื่นแปดพัน เหมาะสำหรับทำมาค้าขาย เหมาะที่สุด เพราะอะไรรู้ไหม เครื่อง สองจุดห้า นะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมัน
Okay.
หนึ่งจุดเก้า ก็กลัวแรงไม่พอ อ่ะ สามพัน ก็กินน้ำมันไปพอดีพอดี
ครับ
มีคอกให้ด้วย มูลค่าคอกก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้ว
ใช่
แต่คันนี้ไม่มีเพลานะครับ ไม่เหมาะบรรทุกเป็นแบบตันสองตันไม่เหมาะ เหมาะสำหรับขายของแบบบรรทุกเล็กๆ
สบายๆเลย
ตามตลาดนัด หรือว่าเอาไปขายรับผักไอ้ที่มันไม่มีน้ำหนักยางอาจจะต้องไปดูสักนิดนึงนะครับ
อืม
ตัวนี้เป็นตัว Spark นะครับ
อ่าครับ
ส องจุดห้า นะครับกำเงินมาไม่เกินแสนห้า
ครับ
ได้คันนี้ไปใช้เลยนะครับอ่ะถูกต้อง
หรือถ้าอยากได้ปีใหม่โตโยต้าก็มานี่
อ่ะนี่ก็มีมีหลังคา
อันนี้ก็ทำมาหากินได้สบายๆนี่ก็แชมป์
วีโก้แชมป์ตัวสูงสี่ประตูอันนี้ manual สองห้าหก
เอานี่แชมป์แท้นะ เฮ้ย มันก็สวยนะดูเม็ดสีดูแนวก็เออ
ตัวท็อปตัวท็อป
มันก็ยังโอเคนะ
วีเอ็น Turbo ซื้อใช้ซื้อได้ครับ
โอ้ สบายเลยมาเลยมาเลย
พ่อค้าอาจจะมีมีนิดนึงอ่ะสปาร์กอีกหนึ่งคันนะครับหนึ่งหนึ่งสี่คันนี้ยิ่งถูกไปใหญ่เลย
จ้ะ ครับ
เขาบอกเกรด E เกรด E นะครับ
ผู้ทะเบียนเท่อะทะเบียนเขาเท่ดี
แผ่นเพจมันย้ำใหม่เขาแสดงว่ารถมันชนหน้ามาชนหน้ามาอาจจะมีรอยเชื่อมรอยเชื่อมตรงปลายแชสซีมันต้องเชื่อมอยู่แล้วเพราะมันดุ้งถูกไหมฮะ
ใช่ ครับ ใช่
มันก็ต้องมีการเชื่อมหน้าร้านขายอยู่สองกว่าสองเก้าเก้านะครับ
เพราะว่าบางอย่างมัน มันไม่ได้มีผลต่อการขับขี่ครับ
เอาไปใช้งานครับอย่าซีเรียสครับโคตรถูกเลยแสนหนึ่งหมื่นนี่ขับโฟ
ครับ อืม
คันนี้เป็นตัว S นะครับเปิดอยู่สองเก้าอันนี้เขาไม่ได้แต่งอะไรนะคือลงล้ออย่างเดียวนี่ก็หล่อแล้วอีซูซุอีซูซุไม่ต้องทำอะไรมากครับ
ครับ ใช่โหลดหน่อยก็เอาหล่อแล้ว โหลดหน่อยนึงเนาะ
ลงล้ออย่างเดียวจบนะครับนี่ก็สองเก้านะครับเปิดราคาเดียวกันคันนี้เกรด
อืม ครับ
B เกรด B ไม่มีชนคันนี้เขาบอกเกรด C นะครับก็ไม่มีชนอีกแม็กลายเดียวกันเลยแต่คนละสีนะครับปียี่สิบเอ็ดเปิดอยู่สองเก้าคันนี้ซื้อได้
ครับ ต้องมาเลยครับ
หน้าร้านนะครับแต่งสวยๆเงาเงาคันนี้ขายเกือบ ห้าแสน นะครับตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เอส นะครับนี่คันหนึ่งขับโฟร์ตัว
ใช่
S ครับตัว S แต่ว่าเขาติดมือจับเป็นแบบโครเมียมมานะครับอันนี้เกรด B นะครับ
ครับ อันนี้ไม่ไม่โหลด อันนี้เดิม
ขายได้แน่ๆราคานี้จบแน่นอนนะครับ
ๆครับ นี่กระบะกี่หมื่นดี
นี่กระบะ
เอากี่หมื่นดี
เดี๋ยว อันนี้ สองหมื่นเก้าพัน เข้าไร่เข้าสวนนะครับ
ตัวนี้สองพันเก้าป่ะ หรือสองห้าโอ้โห
สองพันห้าร้อย
ถูกถูก
อันนี้เป็น
ผมเป็นแคปแล้วจ้ะ
แคปเปิดได้นะครับตัวนี้สองหมื่นเก้าพัน
ครับ
แต่เขาบอกว่ารถลากไปเก็บงานเอานะครับ
ครับ อ้าว ไอเทคไอ้นี่
เนี่ยหก
ไอเทคแล้วไอเทคแล้ว
หกหมื่นแปดเก็บสีอย่างเดียวหรือไม่ต้อง
แล้วได้ตัวสูงด้วยนะครับ
ไม่อยากเชื่อว่าคันนี้รถไม่มีชนเลย
นี่สีเดิมนะครับ สีเดิมโรงงานเลยนะ สีเดิมเขาเขามีนะน้ำเงินอย่างเงี้ย
อ่า
เนี่ยน้ำเงินแท้ๆเลย
น้ำเงินหกหมื่นอาตีเจ็ดหมื่นเจ็ดแปดเก้าคันนี้ไม่เกินแสนนะครับได้ขี่แน่นอน
ติดฟิล์มดำเขาก็มองเราไม่เห็นแล้วเนาะ
ได้ขี่แน่นอนหน้าร้านขายอยู่แสนเก้าสองแสนรู้ไว้ก่อนเลยว่าหนึ่งเฮ้ย
ครับ ส่วนต่างเยอะเลย
เราซื้อได้ถูกเยอะนะครับซื้อไปใช้นี่โคตรคุ้มเลยนะ
อืม ครับ
ไม่มีอะไรเลยนะอาจอาจจะมีเรื่องยาง
เนี่ย ลงยางแล้วก็เปลี่ยนไอ้นี่หน่อยร้อยกว่าบาทคู่หนึ่ง
เนี่ยหลังคามันซิ่ง
คู่หนึ่งร้อยกว่าบาท ไม่มีผลต่อการขับขี่เลย
อ่ะอย่างดีแม็กคันนี้ครับปีศูนย์ห้าครับคอมมันเร็ว
จ้ะเอ้ยได้คอกด้วยเหรอ
อันนี้คอกเหล็กธรรมดาครับคอกพังรถไม่ได้พังนะครับตัวนี้ดีแม็ก
รับไปเลย
ห้าหมื่น บาทเก็บงานนิดหน่อยนะครับโอเคเลย
วิ่งผลไม้สบายๆเลย ได้แล้วเนี่ย
เอาไปบรรทุกฟางหรือว่าลื้อออกไปก็ได้ช่างกิโลขายภาษีหกเจ็ดด้วย Highlander อันนี้เปิดอยู่สองเจ็ดเดี๋ยวหาหาปีต่ำกว่านี้หน่อยอันนี้ปีสิบแปดนะครับยังสวยอยู่
อ่ะ ได้ล้อลูกโม่ด้วย ได้ยางบาโวนะอ่านั่นราคาได้อยู่
มาดูตัวนี้ก็ได้มาสี่ประตูเอาตัวนี้ก็ได้สี่ประตูเป็นตัวเตี้ยอันนี้
ครับ
สองจุดห้านะครับ
อุ้ยได้ตัวสีนี้ด้วยเหรอสีนี้เลยเหรอ
เนี่ยตัววี เอ็น วี เอ็น ด้วย วี เอ็น Turbo ส องสองหก คันนี้ไม่เกินนี่เลยมีจมูกด้วยหน้าแชมป์ผมว่า
จ้ะ แชมป์แท้ด้วยนะ
ขับคันนี้กับคันนู้นก็ไม่ต่างกันนะครับเพียงแต่ว่าต่างกันแค่ยี่ห้อตัวนู้นเป็นตัวสูง
Okay.
Highlander ราคาสูงกว่าแต่ตัวนี้ราคาถูกกว่าเกือบแสนนะครับ
ครับ อืม อุ้ยนี่เหลือเงินอีกนะ
ผมว่าเอาได้
มีเงินเหลืออีกนะ
ถ้าคุณมองหารถมือสองไว้ใช้งาน
สยามอินเตอร์การประมูลหรือ เอส ไอ เอ
มีรถเข้าประมูลเริ่มต้นราคาหลักพัน
มีทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์
เกือบ หนึ่งหมื่น คันต่อเดือน ทั้งหน้าลานและระบบออนไลน์ แต่ถ้าคุณอยากขายและไม่รู้จะขายใคร มาส่งรถเข้าประมูลกับ เอส ไอ เอ ให้ราคาสูง เพราะเรามีลูกค้ากว่า สามหมื่น ราย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้